The Standard ขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักพระราชประวัติของพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม รวมถึงโมเมนต์สำคัญในชีวิตของพระองค์ เพื่อเป็นการปูพื้นความรู้ ก่อนที่จะได้ร่วมรับชมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์องค์ใหม่แห่งสหราชอาณาจักร ในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด พระเจ้าชาร์ลฟิลิปอาร์เธอร์จอร์จได้เสด็จพระราชสมภพณพระราชวังบักกิงแฮม โดยเป็นพระราชโอรสของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พระองค์ทรงได้เข้าพระราชพิธี สถาปนาเป็นเจ้าชายแห่งเวลส์ โดยเป็นพระราชทายาทลำดับที่หนึ่ง ผู้ซึ่งจะทรงสืบสันตติวงศ์ของอังกฤษในอนาคต ต่อมาเมื่อมีพระชนมายุได้ สามสิบสาม พรรษา พระองค์ทรงเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับไดอาน่าสเปนเซอร์ หญิงสูงศักดิ์จากตระกูลชนชั้นสูง และทรงมีพระโอรสสองพระองค์ด้วยกัน คือเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายเฮนรี่ อย่างไรก็ตามชีวิตคู่ของทั้งสองพระองค์ที่ดูงดงามราวกับเทพนิยาย กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทั้งสองพระองค์ทรงได้หย่าขาด ขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยความทุกข์ว่า ชีวิตคู่ของพระองค์กลับมีเราสามคน ซึ่งพระองค์ทรงหมายถึงคามิล่าปาร์เกอร์โบลส์ หญิงสามัญชนผู้ทรงเป็นคนรักเก่าของเจ้าชาย ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนถึงราชวงศ์ในขณะนั้น ก่อนที่จะเกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อเจ้าหญิงไดอาน่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนถึงแก่ชีวิตที่กรุงปารีสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน แต่พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามก็ไม่เคยหมดรักคามิล่า พระองค์ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และยืนยันในความรักที่มั่นคง จนในที่สุด สมเด็จพระราชินีก็ทรงอนุญาตให้ทั้งสอง เข้าพิธีอภิเษกสมรสในปี สองพันห้า ส่งผลให้คามิล่า ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ได้ก้าวเข้าสู่ราชวงศ์ในฐานะพระวรชายาพระองค์ที่สอง ต่อมาในปี สองพันสอง ก็ได้เกิดข่าวเศร้าช็อกโลกขึ้น เมื่อสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เสด็จสวรรคตอย่างสงบ ณ พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ ในวันที่ แปด กันยายน ส่งผลให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ของอังกฤษ โดยพระองค์มีปณิธานตั้งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะสานต่อภารกิจของพระราชมารดา ในการรับใช้ประชาชนชาวอังกฤษสืบไป แม้พระเจ้าชาร์ลส์จะทรงตระหนักตั้งแต่วัยเยาว์ว่าวันหนึ่งพระองค์จะทรงต้องรับภาระอันหนักอึ้งในการครองราชสมบัติต่อจากพระราชมารดา ทว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปประกอบกับการตั้งคำถามที่ดังขึ้นเรื่อยๆถึงสถานะของสถาบันกษัตริย์อังกฤษ เรื่องเหล่านี้ย่อมเป็นสิ่งที่ท้าทายรัชสมัยของกษัตริย์พระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์วินเซอร์เป็นอย่างยิ่ง